ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะจงคำนวณหาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนในสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะค่ะตามเทคนิคการใช้นะคะ KWDL ในการแก้โจทย์ปัญหาในครั้งนี้นะคะ step ที่หนึ่งก็คือ K นะคะเราจะดูว่าโจทย์บอกอะไรเราบ้างนะคะเราก็ไปดูที่โจทย์นะคะโจทย์ให้สารละลายกรดไฮโดรคลอริกเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลต่อลิตรอ่านักเรียนก็ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะแล้วก็เขียนลงไปเลยนะคะโจทย์บอกอะไรบ้างโจทย์บอกกรดไฮโดรคลอริกนักเรียนก็เขียนเลยค่ะกรดไฮโดรคลอริกนะคะกรดไฮโดรคลอริกความรู้เดิมของเราทราบว่าคือกรดแก่นะคะคำว่ากรดแก่ก็คือแตกตัวให้ไฮโดรเนียมไอออนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะคำว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเขาเข้มข้นเท่าไหร่เขาก็จะให้ไฮโดรเนียมไอออนได้เท่านั้นเลยนะคะจากนั้นโจทย์ให้อะไรมาอีกให้ความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริกตัวเดิมนี่แหละค่ะให้มา ศูนย์จุดศูนย์สอง หน่วยเป็นโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะเขียนลงไปให้หมดเลยนะคะหมดหรือยังสิ่งที่โจทย์ให้มาหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้น step ที่หนึ่งถ้าใครทำตามก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะต่อไป step ที่สองก็คือ W นะคะโจทย์ถามหาอะไรเราก็ไปดูโจทย์ค่ะจงคำนวณหาหลังคำว่าหาเห็นไหมคะก็จะเห็นไฮโดรเนียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนอ่าเขียนเป็นข้อเลยค่ะข้อหนึ่งโจทย์ถามหาไฮโดรเนียมไอออนนักเรียนก็เขียนลงไปเลยนะคะทำพร้อมครูได้เลยนะคะและอันที่สองก็คือโจทย์ถามหาไฮดรอกไซด์ไอออนค่ะพร้อมกันเสร็จแล้วบอกลำดับขั้นตอนด้วยนะคะว่าจะต้องทำอะไรก่อนหลังคะลำดับขั้นตอนจากที่โจทย์ให้มาเขาให้ความเข้มข้นของกรดแก่มาใช่ไหมคะนั่นก็คือสิ่งแรกเลยที่นักเรียนต้องทำก็คือเขียนสมการการแตกตัวนะคะเขียนสมการการแตกตัวของกรดไฮโดรคลอริกตัวนี้นะคะพอเขียนสมการการแตกตัวนักเรียนก็จะได้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนจะได้เป็นคำตอบที่หนึ่งเลยค่ะนะคะเพราะว่าเรารู้มาแล้วว่ากรดไฮโดรคลอริกคือกรดแก่ใช่ไหมคะแล้วให้ไฮโดรเนียมไอออนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเพราะฉะนั้นเราได้คำตอบที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อย step ต่อไปเราก็ใช้ความสัมพันธ์ของ เค ดับเบิลยู ในการหาความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนนะคะหาอะไรคะอ่าหา สเต็ปที่สอง หาความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนจากสมการไฮดรอกไซด์ไอออนเท่ากับ เค ดับเบิลยู นะคะ คือความคือค่าคงที่การแตกตัวของน้ำนะคะ หารด้วยความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนอ่าใครมีสรุปสูตรอยู่ในมือก็เอามาไว้ใช้เลยนะคะ เมื่อได้ลำดับขั้นตอนเสร็จแล้ว ขั้นของ W ก็เสร็จแล้วนะคะะนักเรียนเขียนให้ได้ว่าโจทย์ถามหาอะไรบ้างนะคะ แล้วมีลำดับขั้นตอนยังไงในการหาคำตอบนะคะ แต่ละคำตอบ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนทำเสร็จข้อสองตรงนี้นักเรียนก็จะได้คำตอบว่าไฮดรอกไซด์ไอออนเข้มข้นเท่าไหร่ นั่นคือคำตอบที่สองที่โจทย์ต้องการนะคะ ต่อไป นะเราก็ไปทำ step ที่สามนะคะ D นะคะ ขออภัย D ดำเนินการขั้นตามขั้นตอนนะคะที่เราได้เขียนไว้นะคะว่าเราจะทำอะไรก่อนหลัง เราเขียนว่าเขียนสมการการแตกตัวก็เขียนเลยค่ะกรดไฮโดรคลอริกนะคะ เวลาละลายน้ำก็ใส่น้ำเข้าไปในสมการด้วยนะคะ เอช ทู โอ นะคะ เวลากรดแก่แตกตัวจะใช้ลูกศรไปไม่กลับนะถ้านักเรียนมีปากกา มีไม้บรรทัดนะคะ ก็ใช้ปากกาแดงไม้บรรทัดทาบหน่อยจะได้สวยๆนะคะ เวลาแตกตัวก็จะได้ไฮโดรเนียมไอออนนะคะ กับอะไรคะ อีกตัวหนึ่งอ่าตรงนี้ไฮโดรเจนมาอยู่กับน้ำแล้วก็เหลือคลอไรด์ไอออนนะคะ เหลือ ซี แอล ลบ เพราะฉะนั้นการแตกตัวของกรดหรือเบสนะคะ นักเรียนก็จะสังเกตว่าตัวหนึ่งจะเป็นไอออนบวก อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นไอออนลบนะคะ อันนี้คือความรู้เดิมของเราเลยใช่ไหมคะ จากนั้นอ่ากรดแก่ก็จะมีขั้นตอนเริ่มต้นก็คือรอเรือนะคะ เริ่มต้นกรดไฮโดรคลอริกโจทย์ให้มาคือ ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ครูเขียนเป็นโมลาร์นะคะ โมลต่อลิตรนะคะอ่าเริ่มต้นจะยังไม่มีไฮโดรเนียมไอออนและคลอไรด์ไอออนนะคะ พอสิ้นสุดก็คือสอเสือนะคะให้เรารู้กันเอง รอเรือกับสอเสือเริ่มต้นอ่าแล้วก็สิ้นสุดนะคะ พอสิ้นสุดการแตกตัวนะคะ กรดไฮโดรคลอริกก็จะไม่เหลือเลยนะคะ ก็จะได้ไฮโดรเนียมไอออน ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร แล้วก็ให้คลอไรด์ไอออนเท่ากันนะคะ คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร เอ๊ะ ทำไมเราได้เท่ากันล่ะคะ ก็เพราะว่าดูที่อะไรคะ ดูที่ สัดส่วนโมลนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ากรดไฮโดรคลอริกเนี่ยหนึ่งโมลนะคะ อยู่ในน้ำหนึ่งโมล เกิดไฮโดรเนียมไอออนหนึ่งโมล เกิดคลอไรด์ไอออนหนึ่งโมลนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพอเราดุลสมการแล้วเราจะได้สัดส่วนโมลนะคะ เพราะฉะนั้นจากกรดแก่ไฮโดรคลอริก ศูนย์จุดศูนย์สอง โมล ก็จะให้ไฮโดรเนียมไอออน ศูนย์จุดศูนย์สอง โมล ให้คลอไรด์ไอออน ศูนย์จุดศูนย์สอง โมล เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้คำตอบคือ จากสมการตัวนี้นะคะได้คำตอบเลยว่า นะคะได้คำตอบแรกเลยคือไฮโดรเนียมไอออนเข้มข้นเท่าไหร่คะ ศูนย์จุด ศูนย์สอง โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร เพราะว่าได้จากการแตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะของกรดไฮโดรคลอริกนะคะจากนั้น step ต่อไป step ที่สองก็คือเข้าสูตรเพื่อหาไฮดรอกไซด์ไอออนนะคะแทนค่าลงไปนะคะได้ เค ดับเบิลยู หารด้วยไฮโดรเนียมไอออนเราก็แทนค่าไฮโดรเนียมไอออน ไฮโดรเนียมไอออนที่หาได้นะคะใส่ลงไปในสมการตรงนี้นะคะเสร็จแล้วแทนค่าลงไปเลยค่ะเราทราบว่า เค ดับเบิลยู คือค่าคงที่การแตกตัวของน้ำนะคะ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบสี่ นั่นก็คือน้ำเขาแตกตัวได้น้อยมากนะคะค่า K เขาน้อยมากผู้ขีดเครื่องหมายหารได้สวยงามมากขอเขียนใหม่นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบสี่ ค่ะหารด้วย K ไฮโดรเนียมไอออนก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะคะครูเปลี่ยนเป็น สองจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังลบ สอง อ่ะเพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณนะคะในขั้นตอนนี้ใครไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรนะคะคือเดี๋ยวครูเขียนให้ดูนะคะเปลี่ยนสีปากกานิดนึงอ่ะตรงนี้นะคะจาก ศูนย์จุดศูนย์สอง เนี่ยนะคะนักเรียนไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรนะคะนักเรียนก็จะได้อ่า หนึ่งจุดศูนย์ หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สอง ข้างบนก็จะคูณ สิบกำลังลบ สิบสี่ เหมือนเดิมนะคะอ่าแต่ถ้านักเรียนเปลี่ยนคือใครใครถนัดหารอ่าทศนิยมก็หารได้เลยนะคะลูกแต่ถ้าไม่ถนัดหารทศนิยมนักเรียนก็ทำเป็นเลขยกกำลังซึ่งจะได้ใช้บ่อยมากนะคะนั่นก็คือเปลี่ยน ศูนย์จุดศูนย์สอง ให้เป็นเลขยกกำลังนะคะตอนนี้เขาคูณหนึ่งอ่ะเขาคูณหนึ่งอยู่นะคะคูณสิบยกกำลังเท่าไหร่ดีอ่าเลื่อนทศนิยมมาหนึ่งตำแหน่งก็เป็นลบหนึ่งเลื่อนมาสองตำแหน่งก็จะเป็นลบสองเห็นไหมคะอ่ะถ้าใครยังไม่เข้าใจถามหลังไมค์ได้นะคะตรงการเลื่อนจุดทศนิยมนะคะโอเคครูจะขอลบออกก่อนนะคะโอเคค่ะอ่ะจากนั้นเราก็คำนวณค่ะเหมือนเดิมนะคะสิบกำลังลบสิบสี่หารด้วยสิบกำลังลบสองข้างบนจะเหลือสิบยกกำลังลบสิบสองนะคะก็จะเหลือตัวเลขให้คิดก็คือหนึ่งหารด้วยสองค่ะซึ่งหนึ่งส่วนสองก็จะได้ ศูนย์จุดห้า เห็นไหมคะเราก็จะหารเลขง่ายขึ้นนะคะเปลี่ยนสีปากกากลับคืนมา ก็จะได้ ศูนย์จุดห้า คูณสิบยกกำลังลบสิบสองยกสิบยกกำลังลบสิบสองมานะคะหรือเราก็เลื่อนจุดใหม่อ่าเลื่อนจุดไปก็เป็น ห้าจุดศูนย์ คูณสิบยกกำลังลบสิบสามค่ะอ่าเลขยกกำลังต้องน้อยลงนะคะถึงตรงนี้ใครมีคำถามไหมคะถ้ามีก็ส่งไลน์มาถามนะคะหรือทิ้งคำถามไว้ในอีเมลก็ได้นะคะค่ะเสร็จแล้วเราก็จะได้คำตอบเป็นสองคำตอบอย่างที่เราตั้งใจเลยนะคะ นะคะ แล้วก็มาเขียนคำตอบลงไปค่ะ คำตอบที่หนึ่ง เขาถามว่าอะไรล่ะคะ โจทย์ถามว่าอะไรคะ ไฮโดรเนียมไอออน อ่า เข้มข้นเท่าไหร่ นักเรียนก็ยกคำตอบมาเขียนค่ะ ไฮโดรเนียมไอออนก็จะเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์สอง หน่วยเป็น โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะ ยึดความเข้มข้นเดิมของเขาไว้นะคะ คำยึดหน่วยเดิมของเขาเอาไว้ค่ะ คำตอบที่สองก็คือไฮดรอกไซด์ไอออนนะคะ มีความเข้มข้น ห้าจุดศูนย์ คูณสิบ ยกกำลังลบสิบสาม โมล ต่อลูกบาศก์เดซิเมตรค่ะ ค่ะ ถูกต้องไหมคะ?